รถยนต์อเนกประสงค์สปอร์ตหรูดูสง่ากับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเจ้าคันนี้น่าสนใจยังไงกันบ้าง กระจังหน้าโครเมียมและสีเงินทังสเตนซิลเวอร์ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ Bi-Beam แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมไฟหรี่วิงเลตซิกเนเจอร์ แอล อี ดี กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสีทูโทนขนาด ยี่สิบ นิ้ว บันไดข้างสีเงินทางสเตนซิลเวอร์ ภายในห้องโดยสารสีทูโทน วัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารสีทองแดง แชมเปญโกล เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังครูแม็กสีน้ำตาลแซดเดิลบราวน์ เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง มาตรวัดเรืองแสงแบบซุปเปอร์วิชั่น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ แผงประตูพร้อมไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร พร้อมเทอร์โบแปรผัน กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ออกรถวันนี้แค่ ห้าสิบห้า บาท รับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโล มีเลขาดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมมีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม สนใจ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม